อาเมรับซะกาตของกลาง ฟังให้ดีนะ อาเมรับซะกาตของกลาง ขายซะกาตได้ไหม คำถามนี้ก็สวยนะครับพี่น้อง อาเมรับซะกาตของกลาง พี่น้องฟังให้ดีครับว่าอาเมเนี่ย ซึ่งความคำว่าอาเม หมายถึง คนที่เป็นหัวหน้าหัวหอกในการไปจัด เก็บ ซะกาตเขาเรียกว่าอาเมซะกาต อาเมซะกาตนี้ถูกแต่งตั้งให้เก็บซะกาตมีสิทธิ์ในการเก็บซะกาตเพียงอย่างเดียว ที่บอกว่ามีสิทธิ์ในการเก็บซะกาตเมื่อการแต่งตั้งนั้นถูกต้องและคนที่ถูกแต่งตั้งได้ชาระตามที่ชาระวางไว้ ถ้าไม่ได้ชาระตามที่ชาระวางไว้แต่งตั้งตามสาวะไม่ใช่ตามชาระนะ ถ้าตามสาวะไม่ได้ นะ ต้องแต่งตั้งตามชาระ และคนที่ถูกแต่งตั้งต้องมีคุณสมบัติตามชาระไม่ใช่มีคุณสมบัติตามสาวะไม่เอา เมื่อถูกแต่งตั้งซอรับซะกาตส่วนรวมและซอรับซะกาตส่วนตัว เข้าใจนะครับแต่ซะกาตส่วนตัวจะซอในการรับนั้นมีเงื่อนไขหนึ่ง ที่ถูกแต่งตั้งนั้นถูกแต่งตั้งเปล่าๆไม่มีค่าจ้าง ไม่มีเงินเดือน อาเมนี้มีสิทธิ์รับซะกาตส่วนตัว และส่วนกลางแต่ส่วนตัวนั้นมีเงื่อนไขว่าจะต้องไม่มีค่าจ้างไม่มีการตอบแทนจากบัยตุลมา ตอนที่แต่งตั้งเขาเป็นอาเมเข้าใจนะ และสามารถรับได้แค่ไม่เกิน ค่าจ้างแต่ละวันเท่านั้น สมมุติค่าจ้างแต่ละวันวัน400สมมุตินะครับ อาเมรับซะกาตที่ถูกแต่งตั้งเมื่อกี้มีสิทธิ์รับซะกาตส่วนตัวไม่เกินจำนวนเงิน400 บาท เกินจากนั้นฮารามทันที นั่นจำให้ดีนะ ทีนี้ เมื่อเรารับซะกาตเป็นส่วนกลางได้เป็นพันๆกันตัน ที่ถามนี้ มีสิทธิ์ขายซะกาตไหมครับคำตอบไม่มีสิทธิ์ นั่นจำให้ดีนะ ถามว่าทำไมล่ะซะกาตนั้นไม่ใช่สิทธิ์ของอาเม เมื่อไม่ใช่สิทธิ์ของอาเม เมื่อไม่ใช่สิ่งที่อาเมมิเล็กไม่ซอกที่จะขายสิ่งที่อยู่ในมิเล็กคนอื่น นั่นจำให้ดีนะ ถึงแม้ว่ามีคนซื้อแต่ในหลักวิชาฟิกฮุกมไม่ซอกเหมือนกับเรายืมรถเพื่อนเราไปขายมีคนซื้อนะแต่ถามว่าคนที่ซื้อเนี่ย กับเราไปขายยืมของเพื่อนมาขี่แต่ไปขายถามว่าซอกไหมล่ะไม่ซอก ถึงแม้ว่ามีคนซื้อ สมมุติว่าเรานั้นเนี่ยติดยา ก็ไปยืมรถเพื่อน เอ๊ะเรายืมรถไปแป๊บนึงตรงนี้ ดอลลาร์ก็เห็นเราเป็นเพื่อนเอาไปเลย แต่ที่ไหนได้เราไป อัลลอฮ์เสี้ยนยาอย่างแรงเลยวันนี้ไม่รู้จะหาตังค์ไหม เอารถเพื่อนไป เอ้ยยูนุ กูขายรถไอ้มึงขายถูกๆพอ 5,000 เอาไหมล่ะ ไอ้ยูนุไปโอ้รถเวแต่รถ110 5,000กูซื้อแหละ แต่มาซอกไหมล่ะไม่ซอกทำไมเพราะเราไปขายสิ่งที่ไม่ใช่อยู่ในมิเล็กของเรา ฉันใดก็ฉันนั้นแหละซะกาตไม่ใช่อยู่ในมิเล็กของอาเมเลยอาเมไม่ซอกที่จะขายซะกาตนี่จำให้ดีนะ อย่ามักง่ายกับอิบาดะห์ แจกให้อัสนะก็คือมิเล็กของเขาเขาจะกินเขาจะขายนั่นสิทธิ์ของเขา แต่อาเมนไปขายไม่ได้ นี่จำให้ดีนะ คำถามข้อต่อไป ถามว่า เดี๋ยวจะอธิบายอาเมนอีกนิดหนึ่ง อาเมนบ้านเราเนี่ยที่เราเห็นแค่เขาตั้งแค่อาเมนเดียวก็คือคนเก็บซะกาตอย่างเดียว แต่อาเมนที่บอกในกิตาบเนี่ย ที่สุลต่านแต่งตั้งหรือนาอิบสุลต่านเนี่ย จะมีทั้ง อาเมนเก็บซะกาตมีทั้งอาเมนที่รวบรวมซะกาต มีทั้งอาเมนที่ทำหน้าที่จด มีทั้งอาเมนที่ เป็นคนที่มีอำนาจเพื่อจะรักษาซะกาตไม่ให้ใครปล้น อาเมนมีเยอะนะ <laughs> นะแต่บ้านเราตรงนี้ซะกาตไม่มีใครปล้นเลยอาเมนจุดนี้เขาไม่ตั้ง ไอ้ตรงนั้นไม่แปลกแต่ที่แปลกที่เคยเกิดขึ้น ในอดีตจากอดีตปีที่แล้ว2 ปีที่แล้ว3 ปีที่แล้วถือว่าอดีต อาเมนไปขายซะกาตอันนั้นไม่ได้ แต่ถ้าท่านไม่รู้ ก็ตอบัตกับอัลลอฮ์และก็อย่าทำหวังว่าอัลลอฮ์คงจะอภัยให้ และให้รู้ว่าวันหน้าวันหลังสิ่งใดถ้าเกี่ยวข้องกับศาสนา ต้องเรียนรู้ให้ชัดเจนก่อนและค่อยมาปฏิบัติ อย่ามาปฏิบัติแบบสเปะสปะผิดผิดถูกถูกไม่ได้